បាទក្រាបสวัสดีแม่បងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាអ្នកស្រុកអ្នកស្រែធ្វើស្រែធ្វើចម្ការ ครับสิ่งที่จะยืนยันได้ว่า ปุ๋ยของคุณดีหรือไม่ดีเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ แค่วัตถุดิบ ที่เอามาทำหรือเทคนิค ที่ใช้ในการทำ นะครับแต่สิ่งที่จะเป็นบทสรุปทั้งหมดเลยนะครับ ว่าปุ๋ยของคุณที่ทำออกมาเนี่ย มีคุณภาพแค่ไหน ให้ดูที่นี่ครับ ดูที่ ต้นพืชที่คุณปลูกนะครับ ว่า มันตอบสนองตอบรับ มันชอบ ปุ๋ยที่คุณทำไหม ถ้ามันชอบมันก็จะแสดงออกมาให้เห็นเลยนะครับ จากความงามของต้น จากผลผลิต ที่มันออกมานะครับ โรคภัยไข้เจ็บ ของมัน มีภูมิต้านทานแค่ไหนนะครับ ผมปลูกผักในผมจะไม่ฉีดยาไล่แมลงเลยนะครับเพราะว่าปล่อยเลย ใช้ความแข็งแรงของพืชเป็นหลักเลยนะ ดูนะครับ กำลังติดดอกติดผลนะครับ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า ปุ๋ยที่เราทำนั้น มันงามจริงๆนะฮะ ดูใบสักนะลักษณะใบเขียวนะครับ เขียวชอุ่มมาก นี่คือพริกหยวกนะครับ แต่สิ่งที่ผมปลูกส่วนมากไม่ใช่ปลูกอะไรนะครับผมปลูกให้เมียผม <laughs> สิ่งที่ปลูกนี่จะต้องเอาไปทำกินนะฮะ ดูนะครับ กำลังติดดอกติดผลเลยนะครับ มะเขือ มะเขือที่ปลูกด้วยปลูกปลูกด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะครับรสชาติจะดีมาก ต่างกันกับ มะเขือที่ปลูก ด้วยปุ๋ยเคมีและฉีดยาเนี่ย เป็นร้อยเป็นพันเท่าเลยนะ กำลังติดดอกนะครับ ดูมะเขือดูพริกนะฮะกำลังติดดอกติดผล นี่สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าปุ๋ยที่เราทำนะ่ะ เร่งได้ทั้งให้เขียวงามให้โตไวและก็ ติดดอกติดผลก็ดีอันนี้ไม่ได้ฉีดสูตรเร่งดอกเร่งผลนะครับใช้สูตรเดียวใส่ยังไม่ได้ใส่สูตรเร่งดอกเร่งผล นะฮะ นี่นี่คือยังไม่ได้ใส่แต่ถ้าใส่เนี่ย คาดว่าคาดว่านะครับ ฉะนั้นการทำปุ๋ยอินทรีย์นั่นเนี่ย จะดีหรือไม่ดีเนี่ย ให้ดูที่ ต้นพืชของเราเป็นหลัก มันจะบอกเราเองนะครับมันจะไม่โกหกเราแน่นอน นะฮะ นี่ วัตถุดิบจะดีแค่ไหนเทคนิคจะวิลิสมาลายังไงนะครับจุลินทรีย์จะจากนอกหรือจากในหรือจากในบ้านหรือในป่า ให้ดู ที่ ผลผลิตที่ออกมานะฮะ โอ้ยรอยังจะนับเลยบอง แห่งเจ้าให้เจ้าให้ซ้ำเนี่ยจ้า เนี่ยเท จ้าเท จองเกิ้ง อันนี้เป็นภาษาสวยนะครับ ดำนี่ดำทั้งปฏิดำทั้งตรับ อันนี้ภาษาเขมรครับ ผมเป็นลูกครึ่งนะ พ่อเขมรแม่สวยนะฮะ ฉะนั้น ผมได้ลาวอีก บาท กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อสำนีกันเด้อมาเนี่ย ให้เบิ่งว่ามันงามเท่าไหร่